สวัสดีค่ะเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ วันนี้อาจารย์พามาดูเคสพิเศษอีกเคสหนึ่งนะคะจำไว้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มีต้นไม้ลักษณะแบบนี้ต้นใหญ่ประมาณนี้นะคะ บอกเลยสถานที่หรือต้นไม้ต้นนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกเทวดาท่านอาศัยอยู่นะคะ หลังจากที่อาจารย์สอบถามเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะไม่ได้มีสภาพแบบนี้นะ ไม่ได้แบบมีจอมปลวกกัดกินแทะเล็มแบบนี้นะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็สวยงามมากๆ แต่ไม่นานมานี้ค่ะ หลายปีมานี้อยู่ๆเขาไหว้เลย เนี่ยซากยังอยู่ คือเขาไหว้เรียกผีเลย เรียกผีให้มากินอาหารตรงบริเวณนี้ ตั้งแต่วันนั้นมาธุรกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเขาเริ่มถูกปิด เริ่มถูกปิดสวิตช์ปัญหารุมเร้ามากมายเลย แล้วพอมาดูต้นไม้ก็ปรากฏว่ามีเนี่ยค่ะ มีปลวกแทะเล็มกินจนพรุนจนแบบจนเขาจะไม่เหลือสภาพอะค่ะ เนี่ยคืออีกงานหนึ่งที่อาจารย์ขอเก็บเป็นเคสพิเศษว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้โบราณ อยู่มานานนมณบริเวณในบ้านของเรา เขาจะเป็นคนที่คุ้มครองแล้วให้โชคให้ลาภและดูแลเราเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเรียกผี เราไหว้ผีเราเอาอาหารวางกับพื้นดิน นั่นแปลว่าเราเรียกผีเข้าบ้าน พอเราเรียกผีเข้าบ้านปุ๊บนี่เลยค่ะ ปฏิกิริยาจะขึ้นแบบนี้เลย ต้นไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์ จะถูกแทะเล็มโดนปลวกซึมแทรกซึมจนจะตายนะคะ พออาจารย์มังกรได้เทสถามแล้วว่า ท่านยังอยู่ไหมแล้วท่านยังอยากจะอยู่ต่อหรือท่านจะถึงวาระที่ต้องไปปรากฏว่าท่านบอกว่าท่านยังอยู่ แล้วอยากจะอยู่ต่อ ดังนั้นเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ อาจารย์จะขอให้ลูกศิษย์ถ้าวันหนึ่งหลังจากนี้ผ่านไปเดี๋ยวจะให้เขาเอาสายยางนะคะ อาจารย์ทำการสะกดถอนหมดแล้วนะคะ ถอนสิ่งไม่ดีออกหมดแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะให้เขาเอาสายยางมาฉีด ฉีดล้างปลวกทั้งหมดบนต้นไม้ต้นนี้ออกให้หมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนี้ให้เขาหมั่นทำบุญทำกุศลกรวดน้ำทุกครั้งที่ทำความดีให้มากรวดน้ำตรงบริเวณนี้ รอดูหลังจากนี้ไปหนึ่งเดือนสองเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะ ถ้าต้นไม้ต้นนี้กลับมาออกดอกออกผลผลิใบสวยสดงดงาม บ่งบอกให้เห็นว่าพลังดีๆจะกลับฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งไว้อาจารย์จะขออนุญาตให้เจ้าของบ้านช่วยถ่ายภาพวันนั้นนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาช่วยกันรอดูนะคะว่า ต้นไม้ต้นนี้จะสามารถกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งไหม ถ้าศาสตร์สิ่งที่อาจารย์พูดเป็นความจริง อาจารย์บอกเลยว่าไม่นานต้นไม้ต้นนี้จะกลับมาฟื้นคืนและแข็งแรง แล้วก็จะมีเป็นพลังที่ดีให้กับสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะจำไว้นะคะ ถ้าบ้านไหนมีแบบนี้ขึ้นอย่าเด็ดขาดนะคะ อย่าเอาของไปไหว้หรือเรียกผีเข้าบ้านเด็ดขาด แปลว่าเขากำลังโดนลุกล้ำนะคะ ให้เอาสายยางหรือทำยังไงก็ได้สกัดเอาปลวกออกจากต้นไม้ให้ได้นะคะ ต้องช่วยเขานะ เปรียบเสมือนเขากำลังเป็นมะเร็งนะคะ ตอนนี้ เราต้องช่วยเขาด่วนๆเลยนะคะ มันอาจจะฟังดูงมงายไปหน่อย แต่อาจารย์บอกเลยว่าความงมงายนี่แหละค่ะ มันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆ แล้วมันส่งผลกับชีวิตเราจริงๆ อาจารย์บอกเลยนะคะว่ามันส่งผลจริงๆค่ะ หลังจากที่เดินทางทั่วประเทศไทยและออกทำงานทั่วนี่แหละ อาจารย์ขอเก็บเคสนี้ไว้เป็นเคสตัวอย่างอีกเคสหนึ่งแล้วรอดูกันค่ะ หลังจากนี้ถ้าเขากลับฟื้นคืน เขาจะกลับมามีดอกมีดวงสวยสดงดงามอีกครั้งหนึ่งเนาะอาจารย์แบ่งบุญให้ไปแล้วก็ขอให้ท่านฟื้นคืนชีพในเร็ววันนะคะ ขอบพระคุณเจ้าของสถานที่มากๆที่อนุญาตให้อาจารย์ถ่ายทำคลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ